สวัสดีครับ กลับมาเจาะลึกกันอีกครั้งนะครับ กับประเด็นที่กำลังร้อนแรงเลย เหตุการณ์ล่าสุดเลยปาฐกถาของคุณทักษิณชินวัตรที่งานปลดล็อกอนาคตประเทศไทย เมื่อ 17 กรกฎาคมที่ผ่านมานี้เอง มีบางคำพูดที่แบบจุดประเด็นทันทีเลยนะครับ
ใช่ค่ะ คือประเด็นหลักๆ เลยก็เป็นการที่คุณทักษิณวิจารณ์ผู้นำกัมพูชาค่อนข้างแรงนะคะ ใช้คำว่าไอ้ผู้นำเขมรมันไร้จริยธรรมจะตาย แล้วก็ตั้งคำถามถึงคนไทยบางกลุ่มว่ากลับไปเข้าข้างมันทำไม แล้วก็ยังพาดพิงถึงอดีตพรรคร่วมรัฐบาล ซึ่งหลายคนก็เข้าใจว่าน่าจะหมายถึงพรรคภูมิใจไทยนะคะ ว่าเป็นการขายชาติ แล้วก็สงสัยว่าตกลงเขาเป็นเขมรหรือเป็นไทยกันแน่
โหคำพูดนี้แรงมากนะครับ และแน่นอนว่ามันคงไม่ได้ลอยๆ มาในอากาศแน่ๆครับ มันน่าจะสะท้อนอะไรบางอย่างเกี่ยวกับความสัมพันธ์ที่อาจจะซับซ้อนอยู่แล้วระหว่างไทยกับกัมพูชา โดยเฉพาะเลยก็คือระหว่างตัวคุณทักษิณเองกับสมเด็จฮุนเซนใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ นั่นคือสิ่งที่เราจะมาคุยกันในวันนี้เลยค่ะ จากข้อมูลบทวิเคราะห์ต่างๆ ที่เราได้รวบรวมมา ทั้งเรื่องความสัมพันธ์ส่วนตัวของผู้นำสองท่านนี้ แล้วก็ประเด็นความขัดแย้งตามแนวชายแดนที่ก็ยังเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนมากๆค่ะ
ครับ งั้นเรามาทวนคำพูดคุณทักษิณกันนิดนึงก่อนนะครับ เกิดขึ้นในงานเสวนาชื่อปลดล็อกอนาคตประเทศไทย สู้วิกฤตโลก พลิกเกมเศรษฐกิจไทย วลีหลักๆ ที่เป็นประเด็นก็คือ ไอ้ผู้นำเขมร ไร้จริยธรรม คนไทยกลับไปเข้าข้างมัน แล้วก็ที่พุ่งเป้าไปที่พรรคที่เพิ่งหลุด ขายชาติเป็นเขมรหรือเป็นไทย อันนี้ชัดเจน
ค่ะ ก็มีการวิเคราะห์กันไปต่างๆ นานานะคะว่านี่อาจจะเป็นแท็กติกทางการเมืองของคุณทักษิณเองหรือเปล่า คือเหมือนต้องการจะตอกย้ำจุดยืนเรื่องความรักชาติ ชาตินิยมอะไรแบบนี้ ท่ามกลางคำถามเกี่ยวกับท่าทีของรัฐบาลชุดปัจจุบันที่มีต่อกัมพูชา ซึ่งอาจจะนะคะอาจจะไปเชื่อมโยงกับเรื่องคลิปเสียงหลุดที่เคยเป็นประเด็นมาก่อนหน้านี้
อ๋อ ครับครับ คลิปนั้นที่เป็นเรื่องการเมืองภายใน
ใช่ค่ะ แล้วเป้าหมายหลักๆ ของการพูดครั้งนี้ดูเหมือนว่าจะพุ่งไปที่พรรคภูมิใจไทยค่อนข้างชัดเจน
การใช้ภาษาที่ ต้องบอกว่าแข็งกร้าวขนาดนี้มันบอกอะไรเกี่ยวกับสถานะความสัมพันธ์ณตอนนี้ระหว่างคุณทักษิณกับทางกัมพูชาหรือกับฮุนเซนได้บ้างครับ มันดูเหมือนเป็นการส่งสัญญาณที่เปลี่ยนไปเยอะเลย
เป็นไปได้ค่ะว่านี่อาจจะเป็นสัญญาณของการเปลี่ยนแปลง หรืออาจจะถึงขั้นแตกหักก็ได้นะคะ เพราะว่าถ้าเรามองย้อนกลับไปเนี่ยฝั่งสมเด็จฮุนเซนเองเวลาตอบโต้ก็ค่อนข้างแรงมาตลอดเหมือนกัน อย่างก่อนหน้านี้ก็มีกรณีของคุณภูมิธรรม หรือว่าที่ชัดๆเลยคือการไลฟ์สดเมื่อปลายเดือนมิถุนายน วันที่ 27 มิถุนายนที่ผ่านมา ที่ฮุนเซนออกมากล่าวหาคุณทักษิณว่าป่วยทิพย์นะคะ ตอนที่ไปเยี่ยมที่บ้าน
อ๋อ
จำได้ครับ ตอนนั้นเหมือนฮุนเซนยังอ้างด้วยว่าคุณทักษิณเคยมาปรึกษาเรื่องปรับครม.ของไทย รวมถึงแบบมีแผนจะปลดคุณอนุทิน แล้วก็มีการพูดพาดพิงไปถึงสถาบันด้วย ซึ่งอันนั้นเป็นเรื่องที่ อ่อนไหวมากๆเลยนะครับ
ไทย แถมยังขู่จะเปิดโปงความลับอื่น ๆ เพิ่มเติมอีก แล้วก็ประกาศชัดเลยว่าไม่สามารถทำงานร่วมกับนายกรัฐมนตรีไทยคนปัจจุบันได้
ซึ่งทางฝั่งไทยเอง นายกแพทองธารก็มีการตอบโต้ผ่านสตอรี่ใน IG เหมือนกันนะครับ เหมือนจะเชื่อมโยงท่าทีของฮุนเซนกับเรื่องที่ไทยเราจริงจังขึ้นกับการปราบแก๊งคอลเซ็นเตอร์แล้วก็แผนสร้าง Entertainment Complex ของไทยที่อาจจะไปกระทบธุรกิจฝั่งกัมพูชาได้
ค่ะ ประเด็นที่น่าสนใจมาก ๆ อีกเรื่องคือ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณทักษิณกับฮุนเซน จริง ๆ มันยาวนานมากนะคะ มีแหล่งข่าวระบุว่าน่าจะประมาณ 33 ปีเลยทีเดียว คือเริ่มมาตั้งแต่เรื่องธุรกิจโทรคมนาคม IBC ในกัมพูชายุค 90 นู่นเลย ผ่านช่วงเวลาที่อาจจะยังไม่ไว้ใจกัน จนมาถึงจุดที่ความสัมพันธ์แน่นแฟ้นมาก ๆ ถึงขั้นเคยเรียกว่าเป็นพี่น้องหรือพี่ทูลหัวกันเลย สมเด็จฮุนเซนก็เคยให้ที่พักพิง ให้การสนับสนุนคุณทักษิณกับกลุ่มคนเสื้อแดงหลังรัฐประหาร คุณทักษิณเองก็เคยกล่าวว่ากัมพูชาเนี่ยเปรียบเสมือนบ้านหลังที่สองของท่านเลยนะคะ
โอ้โห ความสัมพันธ์มัน เคยลึกซึ้งขนาดนั้นเลย แล้วอะไรมันเป็นจุดเปลี่ยนหรือว่าเป็นฟางเส้นสุดท้ายที่ทำให้มาถึงจุดที่ดูเหมือนจะแตกหักรุนแรงในรอบล่าสุดนี้ได้ล่ะครับ
โดยเฉพาะที่ช่องบก ซึ่งมันส่งผลกระทบโดยตรงกับธุรกิจคาสิโนฝั่งกัมพูชา แล้วก็เรื่องคลิปเสียงหลุดที่เราพูดถึงไปเมื่อกี้ แล้วก็ที่สำคัญมากๆ อาจจะเป็นความรู้สึกเหมือนถูกหักหลังของทางฝั่งฮุนเซนเอง ที่เขาพยายามจะบอกว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องระดับชาติ ไม่ใช่เรื่องส่วนตัวนะ
ครับ พอเราขยับมามองภาพที่มันใหญ่ขึ้น ความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับกัมพูชาโดยรวมเอง มันก็มีปมปัญหาที่ยังค้างคาอยู่ไม่น้อยเลยเหมือนกันนะครับ
ประเด็นนั้นสำคัญมากค่ะ โดยเฉพาะเรื่องปัญหาเขตแดนที่ยังตกลงกันไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเขาพระวิหารที่มีประวัติศาสตร์มายาวนาน พื้นที่ทับซ้อนทางทะเลแถวๆเกาะกุมุด หรือ OCA ที่คาดกันว่ามีทรัพยากรพวกน้ำมันก๊าซธรรมชาติมหาศาล รวมถึงจุดพิพาททางบกอื่นๆ อย่างเช่นช่องบกหรือว่าปราสาทตาควาย ถึงแม้ว่าเราจะมีกลไกการเจรจาอยู่นะคะ อย่าง JBC หรือ RBC ที่เป็นคณะกรรมการร่วมว่าด้วยเขตแดน แต่มันก็มีความซับซ้อนจากบทบาทของกลุ่มการเมือง กลุ่มทหารเข้ามาเกี่ยวข้องอยู่เสมอ อย่างเช่นกลุ่มบุรพาพยัคฆ์หรือว่าฐานเสียงของพรรคภูมิใจไทยเองที่อยู่ใกล้แนวชายแดนค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ แสดงว่าคำพูดของคุณทักษิณในครั้งนี้ มันก็เป็นเหมือนแค่ส่วนยอดของภูเขาน้ำแข็งเท่านั้นเอง ที่จริง ๆ แล้วมันตั้งอยู่บนฐานของความสัมพันธ์ที่มันเปราะบางอยู่แล้ว ซึ่งมันเกี่ยวพันกันไปหมดเลย ทั้งการเมืองภายในของทั้งสองประเทศ ประวัติศาสตร์อันยาวนาน แล้วก็ข้อพิพาทที่มันยังคงอยู่
ใช่ค่ะ การวิเคราะห์นี้เราก็พยายามรวบรวมข้อมูลจากหลาย ๆ มุมนะคะ เพื่อให้เห็นภาพรวมเห็นความเชื่อมโยงต่าง ๆ ให้ได้มากที่สุด โดยเราก็นำเสนอข้อมูลตามที่ปรากฏนะคะ ไม่ได้มีเจตนาจะตัดสินหรือว่าเข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งค่ะ
ครับ ก็สุดท้ายนี้ผมว่าจากประวัติศาสตร์ความสัมพันธ์ที่มันผันผวนมาตลอด 30 กว่าปีเนี่ยนะครับระหว่างคุณทักษิณกับสมเด็จฮุนเซนที่มันมีทั้งช่วงที่เป็นพันธมิตรกันแบบลึกซึ้งมากๆแล้วก็ช่วงที่ขัดแย้งกันรุนแรง มันก็ชวนให้เราคิดต่อนะครับว่าปฏิสัมพันธ์ในอนาคตข้างหน้าเนี่ย มันจะสะท้อนให้เห็นธรรมชาติของสิ่งที่เรียกว่า มิตรภาพทางการเมืองได้ยังไงบ้าง โดยเฉพาะเมื่อผลประโยชน์ของชาติ กับเรื่องอำนาจส่วนตัวมันเข้ามาเกี่ยวพันกันอย่างที่แยกไม่ค่อยออก สิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้ มันเป็นแค่เรื่องความขัดแย้งส่วนตัว หรือว่าจริง ๆ แล้ว มันเป็นการเดินหมากทางการเมืองที่คำนวณมาอย่างซับซ้อนกว่านั้นกันแน่ อันนี้น่าคิดตามครับ